แล้วรถขยื่นดึง
ก็ เฮ้ยไอ้ไผ่ก็แล้วหักของไปเม็ดในของไปเม็ดเหลือ 2 เม็ด
ไอ้ดับ เพิ่งดับมาหนแรกแต่เขาจะเอาหนสอง
ให้มาเนี่ย ตัดแบ่งไปแล้ว
หนสองคือช่วง
ก็เอา 4 เม็ดคืนแล้วก็เอา2
3
เม็ดไปให้เขา
แต่ตอนนี้มันการมันลงอย่างครับ
อย่างเงี้ย กินยาเขาถึงว่า ยาให้ตั้งแต่ยาว
ต้องถามก่อน คือเราต้องขอสภาก่อนแล้วจะไปสภาหนแรก แค่นั้น
กูเคยผ่าครึ่งแล้วก็ข้างในมันเป็นแป้ง
ถ้าจะดับต้องบอกน้องเขาว่าอยากได้บรรยากาศห้องประชุมแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะเป็นคนเลือกให้เรา
ไม่ถ้าเรากินยาลด
ไปปรึกษาทนายไผ่ดู
อันนั้นมันเกี่ยวกับพวกไอ้นี้เอ้ยอันนี้เกี่ยวกับ
ก็เหมือนคล้ายๆกันเส้นมันเหมือนกันหมด
เนี่ยปวดหลังเนี่ย ปวดหลังนี่ถ้าไม่มีโควิดผมอยากให้ไปหาหมอดุลที่ราชบุรี
เออ
ไปบิดกระดูก
อันนี้พี่น้องใคร
สุดยอด
แล้วเขาไล่มันออกไอ้น้อง
ครับ
ไล่ออกแล้วเหรอ
สี่ทีจบ
จบนี่คือ
นี่
หายปวดเลยหาย
เขามาแทนน้องเลย
ดูใน YouTube เนี่ย
ข่าวดังมาก
ว่าแล้ว
ช่อง7ไปทำสกู๊ปไปแล้ว
นี่
เขียนเลยอะไรนะหมอดุลจัดกระดูกแล้วเดี๋ยวจะมี YouTube ไปดูเลย
นี่เขา
ที่พี่เพิ่งเคยเล่าให้ฟัง
มาแทนน้อง
สายันเขาเคยเอามาที่นี่จริงแล้วผมไปมา 3-4 ทีแล้ว
พี่วิทย์จะไปเอาหลังนอนเลย
ใครเป็นไอ้พวกกระดูกทับเส้นประสาทปวดหลัง เขาทำแป๊บเดียวทำไม่โหดเหมือนพวกอาจารย์ที่เราดูอ่ะที่เอาผ้าขาวม้าดึงคอดึงกระชากไม่มีอันนี้ก็เนี่ยนั่งอยู่บนตั่งอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีคนหนึ่งกดหัวเข่า นะมีคนกดหัวเข่าเราไว้นี้แกก็มานั่งอยู่ข้างหลังแล้วแกก็สอดเอามือสอด มาปล่อยตัวปล่อยตัวเอียงเอียงเอียงแกสักพัก
ทำไมใครไม่กลัวหมดเลย
แกดึงมาเบาๆแต่เสียงกระดูกลั่นกรอบเลยนะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลย ปึ๊บแล้วก็เอียง
โอ้
ให้คนกดคนหนึ่งแล้วกรึ๊บแล้วก็มาหักคอ ทำอยู่4 ที ทำไม่เกิน2 นาทีต่อคนไล่กลับบ้านเลย แล้วแกก็ไม่จับเงินแต่จะมีเป็นรูปฤาษีตั้งไว้ในร้านเนี่ย แล้วเราก็เอาเงินไป
ใช่แกไม่จับเลย
ค่า
พอคนไปแกให้จับ
209 บาท แต่ใครอยากจะให้เยอะกว่านั้นเรื่องของคุณแต่ค่าครูเขา209
ใช่
บาท
จริงๆพอคนไปหมดแกมองซ้ายมองขวาแกจับเงินออกมาใส่กระเป๋าแก
แต่ช่วงนี้โควิดสงสัยไม่เปิดแล้วเพราะแกต้องมากอดตัวไง แกจะมากอดด้านหลังมันใกล้ชิดเดี๋ยวไม่รู้
แล้วมีรุ่นพี่มากกว่านี้นะมีรุ่นพี่แบบ30 กว่าเจอกันอยู่แล้วแต่กินเหล้านะ มาแล้วเดินเข้าแง่แง่มาแล้วนะ
จะไปรักษาแม่นมในหลวงมา จากเดินไม่ได้จนเดินได้
ก็เมื่อกี้ก็เดินมาก็เป็น
กูเลยให้คุณไทย
ถ้าหลังถ้าเจอพี่เขาสวัสดีพี่เขาบ่อยๆพี่เขาแจกดี
ไม่ใช่พูดไปงั้นนะไม่ได้ไม่รู้จะไปลงกับใคร
เพราะพี่ เพราะบริษัทพี่เขาผลิตยาเขากำลังหาคนทดลองอยู่นะว่าตัวไหนมันโอเคตัวไหนมันโอเค
เดี๋ยวขอคืนด้วย
ตัวไหนมันนิ่งไม่นิ่งแกก็เนี่ยแหละแกก็ลองห นี่แหละ ถ้าเห็นว่านี้ให้คนนี้ไปอีกสัก 2-3 อาทิตย์ไม่เห็นก็แสดงตัวนี้ไม่ work ไอ้นี่ไปซะแล้ว
พอเข้าไปปั๊บไอ้มาเรื่อย
ไอ้นี่หาย
พี่อุ่นแกบอกแล้วนะว่ามาขนาดนั้นอาจารย์ตายไปหลายคนแล้ว
เว้ย
แกก็คอยดูไงพอให้ไปไอ้นี่ไม่ค่อยเห็นหน้าแสดงว่ายาไม่ work
ไอ้เพี้ยไปไหนไอ้เพี้ยลงไปแล้วนี่ของไอ้เพี้ยบอกคนละรุ่นเลย ได้แล้วได้แล้วพอ4 เม็ด
พี่เนชั่นลงไปแล้วเหรอ
ได้ก็ดีเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วน้ำสะอาดจะไปไหนจะไปลองยาป่ะเนี่ย
ไปลองยาแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่รู้ตอนแรกแบ่งไปสองไอ้เอาไปเม็ดนึงเหลือเม็ดเดียวนี่ได้มีสองก็ไป3 เม็ดพอแล้วอย่ากินเยอะ
ผมแนะนำให้ได้กินจริงทีละครึ่งนะเพราะแต่นี่มันครึ่งไม่ได้แล้วรุ่นใหม่มันเป็นแคปซูล
ไม่พี่
แล้วรุ่นเก่าก็จะเป็นเม็ดที่หักได้
ใช่ครับ
แต่นี่เป็นหลอดแคปซูลแล้วมันไปหักไม่ได้แล้ว
ไม่พี่บางตัวผมเคยถอดนะ มีลูกกรเล็กๆ3 เม็ดแค่นั้นแหละในแคปซูลนะ
แต่ยาพวกนี้มันก็อย่างนี้แหละ ทดลองอ่อนๆก่อนแล้วกัน แต่แคปซูลนี่มันจะลองไงมันหักไม่ได้
หักครับ
นอกจากน้าจะแกะออกมาเท ออกมา
ออกฤทธิ์เร็วด้วย
เขาให้กินผมเคยอ่านเขาให้กินก่อนครึ่งชั่วโมงใช่ไหม กินก่อนครึ่งชั่วโมง
วันนี้หมดเวลาแล้ว
บังเอิญไม่ บังเอิญจะถึงร้านแล้ว
หมดเวลา
บังเอิญจะถึงร้านแล้วหยอดกินครึ่งชั่วโมงปรากฏรถเสือกติดไอ้เหี้ย
หมดเวลาพอดี
ชั่วโมงครึ่งอยู่ในรถน่ะ
พอ
ไม่ครับพี่ชั่วโมงครึ่ง
พอถึงปิดเลย
โอ้โหแม่งเสือกรถเสือกติดไม่ถึงชิบหายแล้วอีก
บอกแล้วที่มาจากบ้าน
ไปถึงน้องเรียกลงรถไม่ได้กูลงไม่ได้กูลงไม่ได้
เขาฟังอยู่แล้ว
เต็มที่แล้วพี่ลงไม่ได้
ข้อมูลเก็บข้อมูลอยู่
ไอ้ตอนขึ้นไม่เป็นไรพอตอนลงถึงบ้านแล้วขึ้น ขาดทุนไหมขาดทุนนะ
น้องก็กวักมือเรียกบอกพี่พี่ลงไม่ได้มันออกฤทธิ์แล้ว น้องบอกงงว่ามันไม่ลงรถสักทีมันออกฤทธิ์แล้วมันออกฤทธิ์แล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหว
มันไว้เขาบอกต้องกินถ้ากินต้องกินกับน้ำร้อน แป๊บเดียว
เดี๋ยวเห็นใครเขาบอกว่าน้ำเย็นมันล้างอ่ะใช่ไหม
ล้างต้องกินกับน้ำร้อนน้ำร้อนน้ำอุ่น
น้ำเย็นแล้วแม่งล้าง
ต้องกินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนมันขับขึ้นเร็วเลยปึ๊ดเลย
แต่เข้าไปปั๊บเอาน้ำอะไรดีครับชาพี่ชาร้อน
ยาพวกนี้มันต้องกินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนอ่ะทีเดียวปั๊บเลย
แล้วไปกินพอเข้าไปปั๊บไปนั่งกินปั๊บชั่วโมงครึ่งเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วพี่เวลา
ครับใครแถลงข่าวครับ แถลงข่าวแถลงข่าวครับ เจ้าหน้าที่ก็ดู รู้เดี๋ยวเข้ามาว่า
ก้าวไกลแถลงข่าวครับ
ข้างบนเขายืนกี่คนตอนนี้
ห้าได้ปะ
ยืนไปก่อน ได้ใช่ไหม
เข้ามาอีกไหมพี่
ครับ
ค่ะอะไรนะคะ
ทีแรกก็
เริ่มจะยังคิดอยู่
พร้อมไหมคะ ค่ะก็กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านนะคะ ดิฉันสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสวุฒินันท์บุญชู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขต 4 สสวรรณวิภาไม้สน สสสัดส่วนปีกแรงงานค่ะ สสทวีศักดิ์ทักษิณ สสปีกแรงงาน และสสคำพองเทพาคำค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟไหม้นะคะ ที่โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกที่สมุทรปราการค่ะ ขอเชิญสสวุฒินันท์ก่อนค่ะ
ท่านสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมวุฒินันท์บุญชู ในฐานะสสซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะ ขอความร่วมมือ ขอร้องไปยังรัฐบาลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้3 วันที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นขอชื่นชมหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต. ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับอบต.บางพลีใหญ่ ซึ่งให้การดูแล ในการเปิดศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยทั้งหมด7ศูนย์ แต่ละศูนย์ก็ได้รับการ ชื่นชมจากประชาชนผู้ที่เข้ามาพักอาศัยนะครับก็คือทำงานอย่างเต็มที่นั่นคือหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่2ก็คือท้องที่ ก็คือมีนายอำเภอเป็นแม่งาน ก็ดูแลแล้วก็ร่วมมือกับท้องถิ่น ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพนั่นคือประเด็น ที่2แต่ประเด็นที่3ก็คือผมอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานส่วนกลาง เข้ามาดูแลและ เข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ใน2ประเด็นด้วยกันครับประเด็นแรกก็คือขณะนี้เมื่อวานมีฝนตกนะครับเมื่อเช้าครับก็มีฝนตกหนักเมื่อคืนก็มีฝนตกหนักสิ่งที่จะตามมาก็คือสารปนเปื้อนก็คือสารเคมีได้ไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองซึ่งในบริเวณที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ชุมชนหนาแน่น และเมื่อรัศมีห่างไปประมาณ5ตารางกิโลเมตรจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็คือมีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาและก็ปลูกมะม่วงที่มีชื่อเสียงก็คือปลาสลิดบางพลีและบางบ่อ แล้วก็มะม่วงวัดบัวโรยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่มีชื่อเสียงมาก นั่นคือผลกระทบที่จะเกิดตามมา และประเด็นที่สองของผลกระทบที่จะอยากจะเรียกร้องให้ส่วนกลางเข้ามาดูแลก็คือ เรื่อง เงินชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารบ้านเรือนในบริเวณที่เกิดเหตุ เช่น บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายถ้าเป็นบ้านเรือนที่อยู่ในความดูแลของ ประกันสังคมประกันอุบัติภัยใช่ไหมครับประกันที่เกิดขึ้นคือบ้านเรือนเดี๋ยวนะครับผมสับสนนิดขออนุญาตนิดนึง บ้านเรือนแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ1เป็นบ้านเรือนส่วนบุคคลคือบ้านเรือนที่ปลูกเองในพื้นที่ แต่ไม่ ได้ใช้บริการของธนาคารก็คือไม่ได้กู้เงินธนาคาร บ้านเรือนประเภทนี้จะ ไม่ได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันภัยเพราะเขาไม่ได้ทำประกันภัย นี่คือความเสียหายของประเภทแรก ประเภทที่2คือบ้านเรือนที่ซื้อคือหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็เมื่อซื้อก็เข้ากู้เงินจากสถาบันการเงิน สถาบันการเงินก็จะบังคับให้ ประกันภัย เมื่อประกันภัยประกันอัคคีภัย สมาคมปกครองสมาคมประกันภัยต้องเข้ามาดูแลเข้ามา เยียวยานะครับทั้งสองประเด็นนี้ไม่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จาก การเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับอยากจะให้หน่วยงานส่วนกลาง เช่นสมาคม วิศวกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมประกันภัยและกระทรวงพม.คือพัฒนา ความมั่นคงของมนุษย์ ให้ช่วยเข้ามาดูแลแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนเพราะขณะนี้ประชาชนจำนวนมากนะครับสับสนนะครับว่าบ้านเรือนตัวเองเสียหายจะไป ร้องเรียกค่าเสียหายจากที่ไหนจากเจ้าของโรงงานซึ่งก็ยังไม่ได้ ตัวตนชื่อเสียงที่ชัดเจน ยังไม่ทราบว่าเจ้าของโรงงานที่แท้จริงคือใคร ก็ เป็นความทุกข์ใจของประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบครับผมในฐานะสสพื้นที่นะครับก็ขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะภาครัฐนะครับให้เข้ามาช่วยดูแลและแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนครับขอบคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนครับผมทวีศักดิ์ทักษิณนะครับสสบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็เป็นโฆษกกรรมาธิการการแรงงานด้วย และอีกนัยยะหนึ่งก็คือผมก็มีพื้นที่บ้านนะครับอยู่ที่สมุทรปราการด้วยนะครับใกล้ๆกับ สำนักงานของทางคุณวุฒินันท์ นะตลอด3วันที่ผ่านมานะครับที่พวกเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปพบกับ พี่น้องประชาชนในเขตนะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ สิ่งที่อยากจะสะท้อนกลับไปนะครับและก็อยากให้ ภาครัฐได้มองเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มันซ้ำๆและก็ไม่มีครั้งไหนที่นำบทเรียนของการเกิดภัยพิบัติแบบนี้นะมาแก้ไขได้ นะครับเราไม่ใช่ว่าจะกระหน่ำนะครับจะตำหนิอย่างเดียวแต่มันเห็นแล้วเนี่ย มันต้องสะท้อนออกไปเห็นได้นะโดยเฉพาะเรื่องของการประกาศอพยพนะหรือเรื่องของการจัดการนะ ทุกคนจะเห็นว่า ก่อนหน้านี้นะครับมีการประกาศล็อกดาวน์แคมป์คนงานทั้งกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการในจังหวัดข้างเคียงเนี่ยกับประมาณ 400-500 จุดแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกผม อดใจไม่ไหวที่จะต้องสะท้อนเรื่องนี้ออกไปนะ 3-4 แคมป์คนงานที่อยู่ในรัศมีนะครับของการประกาศเป็นภัยพิบัตินะครับระยะ5 กิโลนะ ทุกท่านก็พอจะทราบนะครับผมเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้แล้วว่านะครับ เป็นพื้นที่ที่ห้ามมีการอพยพนะครับห้ามให้คนที่ถูกล็อกดาวน์อยู่ในแคมป์คนงานเคลื่อนย้ายหรืออพยพออก ทั้งที่นะครับเขาก็อยู่ในรัศมีของการเกิดภัยในครั้งนี้ จากการสอบถามการประสานงานไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในแคมป์เองหัวหน้าคนงานเองครับประสานมาที่กลุ่มพวกเรา นะเราพยายามติดต่อนะคุณวรรณิภาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยกันประสานงาน อยากจะสะท้อนว่าณเวทีวิกฤตอย่างนั้นเนี่ย ระหว่างการประกาศล็อกดาวน์ที่คุณมีระยะเวลาในการ ล็อกดาวน์อย่างชัดเจนก็คือ1 เดือนเนี่ยกับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งคำว่าวิกฤตแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะรอได้ นะเหตุที่มันเกิดขึ้นนี่ยังไม่ถึงกับซ้ำเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ก็ยังคงมีพนักงานหรือคนงานอยู่ในแคมป์คนงานยังคงเหลืออยู่กอรมนเป็นคนพิสูจน์หรือเป็นคนวิเคราะห์หน้างานเองว่ามันคงจะไม่ปะทุขึ้นมาอีก มันคงจะสงบแล้ว ภัยพิบัติขนาดนี้กอรมนเก่งทุกอย่างใช่ไหมครับนี่คือคำถามที่ผมต้องถามกลับไปที่ ผู้บัญชาการหรือคนที่จัดการเรื่องนี้โดยตรง ล่าสุดนี้ที่สอบถามมาครับ ถ้าเหตุขนาดนี้หนึ่งสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับรองจากหน่วยกู้ภัยที่เขาไปอยู่หน้างานก็คือการจัดตั้งกองอำนวยการสำหรับควบคุมงานนี้ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นครับโยกกันไปโยกกันมาอยู่ ฉะนั้นเนี่ยชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานที่ผมพูดมาเนี่ยนะ ความสำคัญหรือชีวิตของประชาชนในตรงนั้น นะระหว่างควบคุมโควิด ซึ่งระยะหลังมาเราก็สอบถามแล้วว่า เขาเป็นโรคไหมไม่ได้เป็นด้วยซ้ำไปนะครับแต่เป็นอยู่ในแคมป์คนงานต้องอยู่ กับวิกฤตนาทีแบบนั้นนี่ นะสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งสะท้อนว่าการบริหารจัดการด้วยภัยพิบัติแบบนี้ไม่น่าจะทำกับประชาชนหรือคนแรงงานแบบนี้ นี่ยังไม่รวมถึงผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่เขาต้องออกจากบ้าน ตั้งแต่เช้าวันจันทร์เนี่ยเพราะว่าเกิดเหตุตอนตี 3วันอาทิตย์ นะเขาก็คงคิดว่าคงจะสงบตื่นเช้ามาก็ออกไปทำงานเป็นปกติเย็นกลับมาครับ ถนนเส้นกิ่งแก้วปิด ตั้งแต่ช่วงของลงทางแยกไปที่ถนนบางนาตราดไปจนสิ้นสุดที่สุวรรณภูมินะประชาชนออกันอยู่รถติดอยู่ตรงนั้นอีก นี่คือความสับสนอลหม่านที่แต่ละคนที่กลับมาจากทำงานที่อื่นต้องหาที่อยู่นะต้องประสานกันอีก นะเมื่อวานนี้อีกช่วง 5 โมงเย็นที่หลังจากแต่ละคนคิดว่ามันจะสงบแล้วในช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ นะครับ จากที่ผมไปสอบถามว่าทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามด่านต่างๆอนุญาตให้นะครับบางคนเข้าไปในพื้นที่บ้านได้เพื่อที่จะไปเอาสิ่งของที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นยานะยาของโรคประจำตัวของแต่ละคนที่เขาไม่ได้หยิบออกมาตอนเช้าหรือวันที่เกิดเหตุนะแล้วก็หรือเสื้อผ้าที่จะเปลี่ยนออกมา การันตีได้ยังไงว่าเขาเข้าไปแล้วเขาออกมาทันทีนะครับรวมถึงแคมป์คนงานที่บอกว่ามีในบางส่วนที่เขาลักลอบออกไป ฉะนั้น สิ่งนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้อนๆนะครับกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยควรมองนะครับควรมองว่าสิ่งไหนจำเป็นก่อนจำเป็นหลัง ระหว่างคำว่าล็อกดาวน์แรงงานกับวิถี วีคิดชีวิตของเขาในช่วงของวิกฤตนั้นนะครับเราควรจะเอาอะไรก่อนนะฮะ สิ่งนี้แหละผมก็เลยจะบอกว่าสื่อมวลชนว่าต้องกระจายกันออกไปว่านะครับเลือกที่จะเอาโลกไว้ก่อนหรือเลือกที่จะเอาคนนั้นให้อยู่กับกองเพลิงตรงนั้น นะฮะ เพราะฉะนั้น ในการที่ลงพื้นที่เรานั้นอย่างที่ผมบอกเราไม่ได้มีข้อตำหนิอย่างเดียวมีข้อเสนอแนะนะครับกองบัญชาการหรือศูนย์อำนวยการต้องเกิดขึ้นนะส่วนข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่จะเยียวยานะครับเดี๋ยวคงอาจจะมีทางคุณวิภานะครับที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเหมือนกันว่านะเราจะยังไงต่อนะซึ่งก่อนหน้านี้เรื่องของการปิดแคมป์คนงานเราก็ยังทำเรื่องอยู่ว่ากำลังจะเสนออยู่แต่มาเจอเคสที่เข้าไปอีกเป็นซ้ำเป็นซ้อนอีกนะครับก็ฝากสะท้อนนะครับถึงรัฐบาลนะครับว่าระหว่างวิกฤตชีวิตของคนนะครับที่บอกว่าล็อกดาวน์ยังมีเวลาเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณตัดสินใจได้แต่วิกฤตที่มันเกิดขึ้น ไม่ควรแม้แต่นาทีเดียวนะครับที่จะตัดสินใจแบบนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอโทษค่ะ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับการเยียวยาของพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนไปยังรัฐบาลและฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องการ เหตุฉุกเฉินแบบนี้นะคะแต่กลับไม่มีมาตรการหรืออะไรใดๆที่จะแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับทราบเลยเพราะว่าเหตุเกิดตั้งแต่ตี 3ของวันอาทิตย์นะคะ แต่ประชาชนทุกคนก็ยังเดินทางมาทำงานปกติเดินทางออกนอกบ้านปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยไปกระจุกตัวกันอยู่ในซอยกิ่งแก้วซึ่งก็เป็นชุมชนแออัดอยู่แล้วและถนนทั้งเส้นเนี่ยก็รถติดอยู่แล้วในเส้นนั้นเป็นเรื่องปกติ ประการที่2ก็คือเรื่องการประสานงานที่ชัดเจนของหน่วยงานรัฐ จนปัจจุบันนี้ผ่านไป3วันแล้วนะคะก็ยังไม่มีมาตรการว่าจะดูแลเยียวยาช่วยเหลือประชาชนยังไงหรือยังไม่มีการตั้งศูนย์อำนวยการที่จะประสานเรื่องนี้ให้ชัดเจนแต่อย่างใดของรัฐบาลออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการประสานงานแล้วก็การที่ตัดสินใจต่างๆเนี่ยมีปัญหามากโดยเฉพาะเรื่องคนงานในแคมป์ซึ่งเมื่อวานนี้ดิฉันให้คนไปลงพื้นที่พบว่าซอย37นะคะทับ5ทั้งหน้าซอยท้ายซอยยังมีคนที่อยู่ในแคมป์เนี่ย180คน ยังเหลืออยู่นะคะ ในนั้นมีทั้งเด็กคนแก่คนที่อยู่กันเป็นครอบครัว ดิฉันได้ประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็ประสานไปยังหน่วยหัวหน้าหน่วยส่วนกลางของสมุทรปราการก็โยนว่าอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมน นะคะดิฉันก็เลยติดต่อไปยังกอรมนก็ได้ทราบว่า เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ต้องไปหาที่นายอำเภอ นี่คือ รัฐบาลแบบไทยๆเหรอคะโยนกันไปโยนกันมาแล้วประชาชนที่เขารอความช่วยเหลืออยู่จะออกมาเนี่ยเขาจะพึ่งพาพี่น้องพึ่งพากันเองหรือพึ่งพากันอย่างนี้ต่อไปอย่างเงี้ยรัฐบาลทำไม่ถูกต้องนะคะ และรัฐมนตรีทุกคนที่ลงไปเนี่ยท่านไปชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่ได้แต่ทำไมท่านไม่สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งให้ทหารเหล่านี้ปล่อยคนงานอพยพออกมาได้ ทั้งที่อยู่ในรัศมีจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณไม่เกิน2 กิโลเมตร ท่านมั่นใจได้ยังไงว่า เหตุระเบิดจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้ง และถ้ามั่นใจแล้วไอ้สิ่งที่เขาสูดดมสารเคมีเข้าไปเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งครอบครัวในนั้นเนี่ย จนบัดนี้เนี่ยท่านยังไม่ได้เข้าไปเช็คตรวจเช็คร่างกายเขาเลยว่า มีสารเคมีอยู่ในร่างกายเท่าไหร่หรือจะเยียวยาเขายังไง รอบแรกสั่งปิดแคมป์ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยนะคะ ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยเพราะว่า รัฐเนี่ยดิฉันได้รับการประสานงานจากหลายแคมป์ว่าไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน เพราะว่าออกไปไหนไม่ได้หนึ่งไปซื้อของก็ไม่ได้ทั้งที่หลายแคมป์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีโรคโควิดอยู่ในนั้น สองไม่มีการตรวจเชิงรุกไม่มีการดูแลจากรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นแทนที่คุณจะเอาแพทย์เอาหมอมาคัดคนออกคุณกลับเอาทหารมาคุม นี่ที่ควบคุมโรคนะคะไม่ใช่สถานกักกันและคนงานเหล่านั้นเขาก็ไม่ใช่ คนนักโทษนะคะที่คุณต้องไปกักขังเขาไว้แบบนั้น แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นขึ้นมาหรือคนที่นี่ออกมาไม่ทัน ดิฉันถามเลยเหอะรัฐบาลรับผิดชอบไหวไหม กับชีวิตของพี่น้องประชาชนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เรื่องการตัดสินใจในสภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยคุณต้องมีความชัดเจนมีอำนาจสั่งการไปชัดเจนว่าในรัศมี5 กิโลเมตรให้อพยพออกได้อันนี้แค่ 1-2 กิโลเมตรกลับบอกว่าปลอดภัย เป็นไปได้เหรอคะอันนี้ถ้าดิฉันไม่ประสานด้วยตัวเองดิฉันจะไม่กล้าพูดได้ขนาดนี้นะคะ ขนาดสสประสานด้วยตัวเองนี่ยังโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้แล้วประชาชนถ้าเดินเรื่องเองนี่จะขนาดไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดหลังจากนี้ก็คือ 1. นำเขาเหล่านี้เนี่ยออกไปตรวจสุขภาพร่างกายดูซิว่าไอ้ที่เขาสูดดมเข้าไปเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าค่ามันเกินเนี่ยแค่3 ชั่วโมงนี้ก็แย่แล้วนะคะแต่อันนี้อยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนแล้วสูดดมกับสารพิษแบบนี้ สรุปแล้วเขาอยู่ยังไง และ2การมาตรการการเยียวยานะคะรอบแรกที่ร้องเรียนไปเนี่ยยังไม่ได้เยียวยาเลยยังไม่ได้คัดคนป่วยออกมาเลยยังไม่ได้นำข้าวอาหาร3 มื้ออย่างที่คุณบอกไปให้เขาเลย นี่รอบกลายเป็นว่าซ้ำเติมคนงานในแคมป์เข้าไปอีกนะคะ ซ้ำเติมเขาอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเยียวยาเขา2 เท่าอ่ะตั้งแต่รอบแรกไม่ใช่ว่าเหมารวมกันไปแล้วว่าเยียวยาแล้ว รัฐควรจริงจังในเรื่องนี้นะคะเรื่องพี่น้องประชาชนนะเพราะว่าจะให้เขาปรับตัวยังไงอ่ะทุกวันนี้เขาปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วมันไม่เหลืออะไรจะให้ปรับแล้วนะคะ ดิฉันขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะผ่านไปยังรัฐบาลว่าให้มีมาตรการโดยเร่งด่วนให้ช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ นะคะรวมถึงกลุ่มอื่นๆเพราะว่าไม่ใช่มีแค่โรงงานที่ระเบิดเท่านั้นที่มีผลกระทบแต่มีโรงงานรอบข้างที่เขาทำงานอยู่ในนั้นแล้วตอนนี้พนักงานไม่ได้ขับเข้าไปทำงาน โรงงานก็พัง ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาว่าจะเอายังไง ทั้งในระบบและนอกระบบคุณต้องเยียวยาโดยเท่าเทียมกันด้วย เพราะฉะนั้นควรออกมาตรการเร่งด่วนแล้วก็ขอฝากผ่านไปยังจากพี่น้องสื่อมวลชนไปยังรัฐบาลให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนด้วยค่ะ
ค่ะก็นอกจากเรื่องการเยียวยาประชาชนนะคะในฐานะที่พวกเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ พรรคก้าวไกลอยากขอเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนงบประมาณค่ะสำหรับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะให้สอดรับกับขนาดของชุมชนเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็รวมทั้งวางระบบในการสื่อสารและเคลื่อนย้ายประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ค่ะรวมทั้งปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะคะอย่างเช่นงบประมาณที่กองทัพนำไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เรือดำน้ำเครื่องบิน VIP ต่างๆนะคะ นำงบเหล่านั้นมาจัดซื้ออุปกรณ์ความปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่บรรเทาสาธารณภัยค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังควรพิจารณาตรวจสอบโรงงานที่เกี่ยวข้องกับขยะ และกิจการพลังงานค่ะที่ได้รับการยกเว้นกฎหมายผังเมืองตามประกาศคสช.ที่ 4/2559 ค่ะว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่มีการเตรียมพร้อมในการระงับเหตุ ที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้นะคะตามเอกสาร MSDS หรือ Material Safety Data Sheet หรือไม่ค่ะรวมทั้งตรวจสอบการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานและการต่ออายุการประกอบกิจการโรงงานด้วยนะคะว่ามีการคำนึงถึงมาตรฐานความปลอดภัยอย่างครบถ้วนหรือไม่ค่ะและที่ผ่านมาค่ะพรรคก้าวไกลนะคะได้เสนอร่างพรบ PRTR หรือที่เรียกว่าเป็นกฎหมายการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งจากกฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกตีความว่าเป็นกฎหมายการเงินค่ะและล่าสุดนะคะก็ถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปแล้วค่ะซึ่งนี่นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะดิฉันคิดว่านะคะมลพิษที่อันตรายต่อประเทศที่สุดและกำลังเผาไหม้อยู่ในขณะนี้ค่ะเป็นมลพิษที่ชื่อว่านายกรัฐมนตรีค่ะคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆนะคะแต่ท่านก็ยังไม่สนใจและปัดตกเช่นนี้ค่ะดิฉันขอเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนถึงมาตรการความปลอดภัยของประชาชนนะคะสถานการณ์ขณะนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากท่านต้องรีบออกมาตรการเยียวยาประชาชนและคำนึงถึงความปลอดภัยในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
ถามไหมถ้ามีอะไรก็ถาม
สื่อมวลชนมีคำถามอะไรสักถามไหมคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ